เจ็ดขั้นตอนสร้างตัวตนบนออนไลน์ให้สำเร็จเร็วสำหรับคนที่เริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ หรือคนที่เข้ามาทำสักพักแล้ว แต่ยังไม่สามารถสร้างตัวตนได้ ให้เอาเจ็ดขั้นตอนที่ครูไก่โต้งมาให้วันนี้ เพื่อจะทำให้ตัวเองเป็นหนึ่งคนเลยที่มีตัวตนและทำให้คนจำคุณได้ และต่อยอดในเรื่องของการสร้างธุรกิจในอนาคตได้ หนึ่ง เลือกคอนเทนต์ที่คุณถนัดที่คุณเชี่ยวชาญ เพราะถ้าวันนี้คุณมีต้นแบบของคุณมีคนที่คุณอยากจะเป็นเหมือนกับเขา แล้วคุณไปทำตามเขา มันจะทำให้คุณทำได้ไม่ดี คนที่ดูคุณคนที่มาติดตามคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ใช่มืออาชีพ คุณไม่ใช่ตัวจริง ดังนั้นคุณต้องเลือกทำคอนเทนต์ที่คุณถนัด การที่คุณเลือกทำคอนเทนต์ที่คุณถนัด มันจะทำให้คุณ present ได้ดี นำเสนอได้ดี และถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี ทำให้คนเชื่อว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ที่สำคัญคือคุณสามารถทำมันได้ทุกวัน เพราะมันเป็นเรื่องที่คุณถนัด เรื่องที่คุณเชี่ยวชาญ สอง เริ่มต้นจากแพลตฟอร์มที่คุณถนัดที่สุด เลือกแพลตฟอร์มที่คุณเก่งที่คุณเชี่ยวชาญที่สุด ในวันที่คุณเริ่มต้น ถ้าคุณถนัดแพลตฟอร์ม TikTok คุณก็ทำใน TikTok ก่อน สร้างตัวตนใน TikTok ก่อน ถ้าคุณถนัดใน Facebook คุณก็ทำใน Facebook ก่อน การที่คุณเริ่มต้นในแพลตฟอร์มที่คุณถนัด มันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและทำออกมาได้ดี สาม ชื่อช่อง การตั้งชื่อช่องให้คุณใช้ชื่อเล่น หรือชื่อจริงก่อน อย่าเพิ่งไปใช้ฉายา หรือชื่อที่คุณชอบ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าคุณจะทำเรื่องนั้นไปตลอดชีวิต คุณมั่นใจได้อย่างไรว่าเดือนหน้าคุณจะไม่เปลี่ยนเรื่องที่คุณจะทำ คุณจะมั่นใจได้ไงว่าอีกหกเดือนคุณจะไม่เปลี่ยนเรื่องที่คุณจะสอน คุณจะมั่นใจได้ไงว่าอีกหนึ่งปีคุณจะไม่เปลี่ยนเรื่องที่คุณทำ ดังนั้นให้ใช้ชื่อจริงหรือชื่อเล่นในการตั้งชื่อช่องก่อน ถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าคุณจะใช้ชื่อนั้นไปตลอด คนที่มาติดตามคุณเขาจะได้ไม่สับสนว่าใช่คุณหรือเปล่า สี่ โพสต์ทุกวัน ลงคลิปทุกวัน ทุกวันคือทุกวันจริงๆ ไม่ใช่วันเว้นวันหรือสัปดาห์ละครั้งต้องทุกวันจริงๆ ในวันที่คุณเริ่มต้น อย่างน้อยวันละ สองถึงสาม คลิป เพราะการที่คุณเริ่มต้นยังไม่มีคนรู้จักคุณ ในวันที่คุณเริ่มต้น คุณยังพูดไม่เก่ง คุณยังไม่เชี่ยวชาญในการทำคอนเทนต์ คุณจึงต้องเอาปริมาณเข้าช่วย เพื่อทำให้คนเห็นคุณบ่อยๆ เห็นซ้ำๆ เห็นสม่ำเสมอ มันจะทำให้เขาจำคุณได้ จำชื่อคุณได้ จำหน้าคุณได้ และรู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องอะไร ห้า สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตาม เมื่อคุณเริ่มทำคลิปลงไปทุกวันทุกวัน มันจะมีคนมาติดตามคุณ มีคนมาคอมเมนต์ มีคนมากดใจ กดแชร์ คลิปของคุณ วิดีโอของคุณ คุณต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วยการตอบคอมเมนต์ของเขา กดใจกลับให้กับเขา เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนที่ติดตามคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเขา เขาจะรักคุณและชอบในตัวของคุณ หก เมื่อมีคำถามให้คุณตอบคำถามด้วยการทำคลิปวิดีโอผ่านคลิปวิดีโอ แทนที่คุณจะตอบคนคนเดียว แต่คุณทำให้คนที่ติดตามคุณทุกคนได้รู้ได้เห็น และการที่คุณออกมาทำคลิปตอบคำถามมันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริงๆ เจ็ด ต่อยอดไปที่แพลตฟอร์มอื่น ถ้าวันนี้คุณสร้างฐานที่มั่นของคุณใน TikTok ได้แล้วมีผู้ติดตามมีฐาน เอฟ ซี ฐานแฟนคลับของคุณ คนที่รักคุณ คนที่ชอบคุณอยู่แล้ว ให้คุณขยายตัวคุณเองไปที่แพลตฟอร์มอื่น ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี และช่องทางอื่นๆ เพื่อทำให้คุณเข้าถึงผู้คนได้จำนวนมากขึ้น ว่าที่ลูกค้าของคุณในอนาคตได้มากขึ้น ทำให้คนรู้จักคุณมากขึ้น เมื่อคนรู้จักคุณมากขึ้น มันจะทำให้คุณสร้างตัวตนและประสบความสำเร็จได้เร็ว ถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างตัวตนและสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้เร็ว ให้เอาเจ็ดขั้นตอนที่ครูไก่โต้งให้ไปลงมือทำ ได้ผลลัพธ์ยังไง พิมพ์คอมเมนต์บอกครูไก่โต้งด้วยนะครับ